สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะมาทำอาหารนะคะเพื่อนๆปลาทับทิมทอดสมุนไพรนะคะ อันนี้ปลาทับทิม ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ ตัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำปลาทับทิมทอดสมุนไพรนะคะ ตอนนี้ปลาที่เราซื้อมานะคะ ซื้อมาแล้วก็ หั่นแบบนี้นะคะทำบ้างแบบนี้ เราจะทอดนะคะ การทอดปลาทับทิมนะต้องทอดไฟแรงก่อน ไฟแรง ไฟกลางและไฟอ่อนนะคะ นะแล้วก็ต้องไม่ให้ไหม้นะคะ ไม่ให้แข็งเกินไปนะคะ ต่อไปเป็นส่วนผสม ของสมุนไพรที่เราจะใช้ราดตัวปลานะคะ อันดับแรก เป็นมะม่วงนะคะ เพื่อนๆเนาะ เป็นมะม่วงเปรี้ยวๆ มะม่วงเปรี้ยวๆด้วย หรือบางคนจะใส่มะนาวไปด้วยก็ได้นะคะ เป็นมะม่วงเปรี้ยวๆนะคะ อันนี้เป็น น้ำตาล2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูส่วนตรงนี้อ่ะ อันนี้เป็นถั่วลิสงคั่วนะคะ ที่เราจะราดตัวปลานะคะ ถั่วลิสงคั่วแล้วก็มีพริก นะคะ อันนี้เป็นพริกนะคะ เป็นพริกขี้หนูหั่นนะคะ แล้วก็เป็น หอมแดงหั่นฝอยนะคะ แล้วก็ ตะไคร้หั่นฝอยนะคะ นี่เป็นตะไคร้นะคะ เป็นตะไคร้และนี้เป็น ต้นหอมผักชีนะคะ เพื่อนๆนะอันนี้ส่วนผสม สมุนไพรที่เราจะใช้ราดตัวปลาที่ทอดนะคะ วันนี้นะคะพี่กันตรีก็จะมาทำ ปลาทับทิมทอดสมุนไพรนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาปลาไปทอดก่อนนะคะ เพื่อนๆ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ทอดปลานะคะ กระทะเล็กนะคะพี่กันตรีก็เลย ทอดทีละครึ่งนะคะ เพื่อนๆเนาะนะตอนนี้ใช้ไฟแรงก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ใช้ไฟกลางแล้วก็ ไฟอ่อนนะคะ อันนี้ทอดปลาก่อนนะคะ กระทะเล็กนะคะ ปลาตัวใหญ่ก็เลยตัดทีละครึ่งนะคะ เพื่อนๆ การทอดก็ อย่าไปกลับบ่อยนะคะ เราไม่กลับบ่อย นะคะ ค่ะให้เหลืองประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะให้เหลืองประมาณนี้นะคะ ใช้ได้แล้วนะคะเนี่ยส่วนแรกใช้ได้แล้ว ค่ะส่วนที่สองเราก็ทอดนะคะเพื่อนๆนะ ทอดนะคะเดี๋ยวเราก็มาต่อกันนะคะ ตอนนี้ส่วนที่สองเราก็ทอดแล้วเพราะว่าของใครที่กระทะใหญ่ก็ทอดไปทั้งตัวเลยนะคะมันจะสวยมากเลย แต่ของพี่กันตรีกระทะมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ ก็เลยทอดทีละตัวนะคะเพื่อนๆเนาะ ค่ะตอนนี้ก็จะได้เลยนะคะเพื่อนๆนะเราอย่าให้ไหม้เราอย่าให้สีคล้ำเกินไปนะคะ แบบนี้ก็จะใช้ได้แล้วนะคะ ครั้งแรกทอดไฟแรงก่อนกลับก่อนนะคะแล้วก็เป็นไฟกลางแล้วก็ไฟอ่อนนะคะทอดไปเรื่อยๆระวังอย่าให้ไหม้นะคะเพื่อนๆ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ปลาทับทิมทอดเลยนะคะเพื่อนๆนะ ต้องแบ่งเป็นสองส่วนเพราะว่า <coughs> กระทะมันเล็กนะคะ แบ่งปลาเป็นสองส่วนเลยนะคะ เดี๋ยวพี่กันตรีก็จะมาทำน้ำนะคะน้ำที่จะราดปลาทับทิมนะคะ น้ำสมุนไพรที่จะราดปลาทับทิมนะคะเพื่อนๆค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้สมุนไพรที่จะราดตัวปลานะคะเพื่อนๆนะเปรี้ยวหวานนะคะเปรี้ยวหวานแล้วก็ เอาถั่วลิสงผสมลงไปนะคะแล้วแต่ว่าจะชอบมากชอบน้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอา ตรงนี้นะคะ ราดไปนะคะเพื่อนๆนะราดตัวปลาไปนะคะ ถั่วลิสงอาจจะน้อยนะคะเพื่อนๆราดตัวปลาไปเนาะ แล้วดูนิดนึงนะคะ ดูนิดนึง ราดตัวปลาไป วันนี้เราก็ได้สมุนไพรเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆได้สมุนไพรเยอะมากเลย ได้แล้วนะคะบางคนอาจจะชอบ ถั่วลิสงมากแล้วก็ใส่ถั่วลิสงไปเยอะหน่อย นะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆนะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แต่พี่กันตรีว่าเดี๋ยวจะใส่ถั่วลิสงเพิ่มไปอีกน้อยไป มันน้อยไปนะคะถั่วลิสงน้อยไปนิดนึงเดี๋ยวจะ เอาถั่วลิสงเพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆเนาะ นะลองทำกินนะคะไม่ยากเลยเนาะ เราไม่ต้องไปซื้อของเขาเนี่ยสูตรร้านอาหารนะเนี่ย เวลาพี่กันตรีไปกินข้าว ก็จะจำสูตรเข้ามานะคะเพื่อนๆดูสูตรเข้ามาว่าเขาทำยังไงเนาะ แล้วเราก็มาทำกิน แม่นะคะน่าทานมากเลยนะคะวันนี้ เป็นเมนู ปลาทับทิม ปลาทับทิมทอดสมุนไพรนะคะ นะเป็นสองส่วนเลยนะคะเพื่อนๆ น่าทานมากเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราจะทำน้ำสมุนไพรนะคะ สมุนไพรที่จะราดตัวปลานะคะ อันแรกนี่ก็เป็นมะม่วงกับน้ำปลานะคะนี่เราใส่น้ำตาลไปนะคะ เพื่อนๆนะใส่น้ำตาลไปนิดนึง บางคนก็อาจจะใส่มะนาวไปด้วยถ้าใครชอบเปรี้ยวมากนะคะ ใส่มะนาวไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วเอาส่วนผสมที่เราหั่นไว้นั่นนะคะ หั่นฝอยไว้เนี่ยลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆใส่แล้วลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมที่เราเตรียมจะราดตัวปลานะ คนให้เข้ากันแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะเอาอันนี้ใส่ทีหลัง ถั่วลิสงนี่เราจะผสมทีหลังนะคะ เพราะว่าเราถ้าผสมไว้นานเดี๋ยวจะไม่กรอบนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นถั่วลิสงนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมเนาะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อน แล้วเอาถั่วลิสงใส่ลงไปแล้วก็จะเอามาราด ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆนะ ราดบนตัวปลานะคะ นี่ตัวปลาที่เราเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะผสมส่วนผสมให้ได้ที่ก่อนชิมรสชาติ เปรี้ยวหวานนะคะ เปรี้ยวหวาน แล้วก็เผ็ดนี่แล้วแต่ตามใจชอบนะคะ เดี๋ยวพี่กันตรีจะคนส่วนผสมของสมุนไพรที่เราจะใช้ราดตัวปลาให้เข้ากันก่อนนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะเพื่อนๆน่าทานมากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆว่างๆก็ลองทำดูนะคะ สูตรนี้รับรองอร่อยมากๆเลยนะคะ ก็เหมือนกับปลาทับทิมราดพริก แต่ว่าเราเปลี่ยนข้างบนให้เป็นสมุนไพรอะไรก็ได้นะคะ ที่เราอยากจะกินสมุนไพรอะไรนะคะ ของพี่กันตรีก็จะเน้นหนักไปทางตะไคร้นะคะเพื่อนๆ ตะไคร้มะม่วง หอมซอย แล้วก็ถั่วลิสงคั่วนะคะ ทั้งหมดนี้คือปลาทับทิมนึ่งสมุนไพรรสชาติแซ่บมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ